นี่ครับเพื่อนๆดูสิครับเหมือนไฟจริงๆไหม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิวโคมไฟนะฮะแบบ เป็นคล้ายๆเป็นกองฟืนนะครับเพื่อนๆเหมือนเป็นกองไฟจำลองในบ้านนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ชาดา นี่ผมเพิ่งได้มานะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแกะ เปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะครับหน้ากล่องเขียนว่า LED Message Light Box นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่ามันจะทำงานตามปกติหรือเปล่านะครับเพื่อน ด้านในก็มาแบบนี้เลยฮะไม่มีห่อไม่มีอะไรนะเพื่อน แล้วก็มี USB เส้นหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะสว่างหรือเปล่าทำงานดีหรือเปล่าและรูปลักษณ์ไฟจะเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเรามาดูนะครับนี่ง่ายๆครับไม่ต้องทำอะไรมากนะฮะ เนี่ยครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ผมให้ดู มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรด้านหลังไว้แขวนด้วยนะเพื่อนๆแต่ตรงนี้ผมขออนุญาตแกะดูว่าเป็นยังไง มันคืออะไร ตรงนี้ใส่ถ่านได้นะครับมีมาแบบสาย USB นะฮะแบบแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็มีใส่ถ่านได้3ก้อนนะครับเป็น 2A นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับถ่าน3ก้อน ก็เพื่อนๆสามารถพก ไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยจำลองว่าเราก่อฟืนนะแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ก่อนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันด้านหน้าว่ามันเหมือนจะเหมือนไฟจริงๆไหม นี่ครับเพื่อนๆโอ้โหดูสิครับนี่ครับเพื่อนๆดูสิครับเหมือนไฟจริงๆไหม เหมือนนะ เบาด้วยน้ำหนักเบานะฮะไม่หนักมากนะครับเพื่อนๆ ขนาดประมาณ30เซนติเมตรคูณ22เซนติเมตรนะ นี่ครับสั่งมาจากจีนนะครับเพื่อนๆลองดูเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะเหมือนไฟจริงป่ะ นี่เป็นไง เป็นไงเดี๋ยวผมจะเพิ่มความมืดแป๊บนึงนะ นี่ครับเพื่อนๆดูฮะดู การเคลื่อนไหวของไฟนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะออกนะเพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วเป็นของลูกค้าผมแค่เปิดเช็คดูนะฮะว่าไฟเข้าทำงานตามปกติของเครื่องหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูฮะดูการไหลของไฟครับเพื่อนๆเห็นใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆสนใจแบบนี้นะฮะสอบถามผมเข้ามาได้นะ เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยหรือกดลิงก์ด้านล่างตามที่ผมแนบไว้ก็ได้นะถ้าเพื่อนๆอยากได้ตามเนี่ยมีหลายขนาดมากมายนะครับ กดลิงก์เข้าไปดูได้เลยครับลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวสินค้าดีๆสินค้าใหม่ๆผมจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะหากมีคอมเมนต์อยากจะแนะนำอะไรผมด้านล่างวิดีโอได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Oh yes, Daddy.
ขอฝากอีกนิดนึงนะครับเรื่องแบตเตอรี่รุ่นที่ผมได้มาจะมีแบตเตอรี่2ช่องทางก็คือใส่ถ่านและสาย USB นะครับและสำหรับบางรุ่นที่เล็กกว่าจะใส่ได้แค่ถ่านอย่างเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาของขวัญวันเกิดหรือของขวัญวันปีใหม่ 2565 ที่กำลังจะถึงนี้ให้โคมไฟเตาผิงชิ้นนี้สำหรับคนพิเศษของคุณสิครับ ถ้าว่า มีมาแบบ